ช่วงนี้เป็นอะไรอ่ะพี่ขอคุยด้วยหน่อยสิ งานการไม่ค่อยจะทำเลยนะ Install Now อะไรยอดก็ไม่ขึ้น mobile โฆษณาก็ไม่ work อ่ะ เป็นอะไรของเธอฮะปูเป้
ไอ้นายโง่มาก
เฮ้ย อกหักอะไรของแกล่ะ มีกี่คนกี่คนก็อกหัก นี่แกไม่ต้องคิดมากเลยนะ ฉันเนี่ยจะพาแกไป outing TDP นะ ไปหาหลวงพ่อปากแดงนะ ได้ผัวด้วย ได้ผัวด้วย แล้วแกรู้ไหมว่าเนี่ยมีขูดด้วยนะ แล้วก็จะได้ตัวเลขท้ายสามสี่ตัวอะไรแกจะได้เต็มไปหมดเลย แล้วแกก็เอาเงินตรงนั้นมาชี้ผู้ชาย แกไม่ต้องเครียดเลยเรื่องเนี้ย
จริงปะ